สวัสดีค่ะมื้อนี้หอมพาเข้าป่าเก็บเห็ดเด้อค่ะ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย สวัสดีค่ะ
ต่อค่ะเก็บเห็ดต่ออันนี้มื้อนี้หอมคิดว่าหอมได้แต่เห็ดอย่างเดียวนี่นะ เห็ดไอ้แม่ไก่นี่ เต็มเลย เห็ดไข่ยูหันไอ้เออไข่ยูหันเห็ดไอ้เผิงหอมก็สิบ่ได้ดอกมื้อนี้ เอาเห็ดอันนี้ล่ะ อย่างหลายเลย บ่มีงานเห็ดเขาป่าหาเห็ดตัว แม่นบ่ เห็ด จักหน่อยแฟนหอมก็สิมา เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวแปรงฟัน ก่อนน่ะนะ เดี๋ยวย่างมานำก่อนว่าซั่น เดี๋ยวนี้ช่วงนี้หอมกับแฟนหอมบ่ค่อยได้เฮ็ดอุ้ยเบิ่งนอน หอมกับแฟนหอมบ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอ นั่นนะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีเวลาหอมก็บ่ค่อยมีเวลานั่นนะ ป๊าดเห็ด มีแต่เห็ดแนวเดียว แกงกระแสบด้วยนี่ค่ะแกงใส่น้ำปลาแดก ฟ้าสิเต็มคูแล้วมองเดียว ถ้าเวียนหัวหอมก็ขอโทษน้ำเด้อค่ะหมุนหมุนเทละโทรศัพท์ไปหอมเอาโทรศัพท์มาถ่าย คุณน่ะ มีแต่แนวเดียวเด้อค่ะคุณ เบิ่งสิเต็มคูแล้ว ได้แต่แนวเดียว เห็ดหนังไก่ หลายคักหลายเนี่ย สิเต็มคูแล้วค่ะ เก็บจุ่มเดียวนั่นนะ มองเดียว หอมสิได้เอาไปเก็บแล้วหอมสิไม่เก็บใหม่หอมหันเข้าไปเลิกเลยค่ะ หอมยังอยู่ นี่เลย ไปในป่า อันนั้นเฮ็ดได้ยัง อันนี้เฮ็ดเผิงแต่ว่าเฒ่าแล้ว เฮ็ดเผิง เฒ่าแล้วอันนี้เฮ็ดตายเปีย หอมคิดว่าหอมจะได้แต่เบ็ดเฮ็ดไอ้ เฮ็ดไอ้หนังไก่ละค่ะเฮ็ดแม่ไก่หนังไก่ละมื้อนี้ หอมคิดว่านะ มันสิเต็มคูแล้วแหมเบิ่ง พุ่นน่ะ เฮ็ดแม่ไก่แล้วก็หนังไก่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้แต่เห็ดแนวเดียวเธอค่ะ สิเต็มคูแล้ว นี่จ้ะนี่ ดอกใหญ่คักใหญ่เนี่ย มีดก็อยู่ไอ้ ใต้คู่คุณค่ะ นี่ คุณน่ะโอ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่ เห็ด เดี๋ยวโทรบอกให้แฟนเอาครูมาอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวโทรบอกแฟนก่อน ไปเก็บต่อค่ะคุณนะ มื้อนี้หอมได้แต่เห็ดแนวเดียวพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะหอมโทรบ่ให้แฟนหอมเอาให้ กระคูมาให้เพราะว่ากระคูนี่มันใกล้เต็มแล้วค่ะ มีแต่เห็ดแนวเดียวพุ่นน่ะเต็ม เต็มแล้ว หอมได้แต่เห็ดหนังไก่หอมว่าสิย่างเข้าไปข้างในไปหาเห็ดเผิ้ง พอเห็ดนี่เอาเห็ดนี่ก่อนเด้อค่ะ นี่มันแก่แล้ว อืม มันเริ่มแก่แล้วเอาไว้ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วเห็นบ่ เอาแต่ดอกอ่อนๆที่กำลังเกิดขึ้น อันนี้ก็แก่แล้วเห็นบ่ เก็บมันอยู่ค่ะ เห็ดหนังไก่แซ่บเด้อค่ะผัดกะเพราก็แซ่บ อันนี้เห็ดเอ่อ เห็ดเล็บมือเห็ดเห็ด เห็ดเล็บมือมันบ่ หอมก็บ่หอมบ่กล้าเก็บหอมบ่เคยกิน หอมเก็บไปเทื่อนึงแล้วปู่บอกว่าอย่ากินเด้อว่าซั่น หอมก็เลยบ่ บ่เอาบ่เอาอีก เพิ่นย้านตาย <laughs> ย้านตายนะ เก็บเห็ดทุกอย่างเด้อแฟนหอมเพิ่นสิเอาให้ปู่เบิ่งก่อนเด้อมากินได้บ่ได้โอ้ยเนาะเฮาว่า ต้องเอาให้เบิ่งก่อน หอมได้แต่เห็ดแนวเดียวละมื้อนี้อุ้ยมันแก่แล้วอืมหอมเอาแต่ดอกอ่อนๆยังเข้าไปว่าในเลิกเด้เนี่ยยังอยู่ไอ้หลังบ้านอยู่เด้นี่ท่านเลิกเลยอยู่หลังบ้านอยู่เลยได้แต่เห็ดแนวเดียวเอาแต่ดอกอ่อนๆปีที่แล้วบ่ค่อยหลายเด้ปีนี้คือหลายคักแท้ปีนี้หลายคักเห็ดหนังไก่นี่อีกดอกหนึ่งแต่ว่าแห้งแล้วเหนียวติดมือพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยเด้นี่มีแต่แนวเดียวเดี๋ยวหอมตั้งกล่องก่อนด้วยค่ะหอมสิย่างไปเก็บกำลังงามเลยค่ะ
เห็ดหลาย มีแต่เห็ดแนวเดียว อันที่แก่ๆมันก็มีหอมเบาเด้อค่ะ มันสิออกเหลืองๆแน่จังหน่อยน่ะแก่ๆ พอมันสิเหนียว นี่ เห็นบ่คะ ก็คู่บักใหญ่นะ ล่นแล้ว ล่นคู่แล้วค่ะ หลายคักหลายเนี่ย มีแต่แนวเดียวนี่เห็ด อยากได้ไอ้เห็ดเพิงก็บ่ทันได้ บ่ทันได้เห็ดเพิงจักดอกเลย มีแต่เห็ดแนวเดียวนี่เบิ่ง หอมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์หอมพ่อแล้วค่ะ คนที่เอาไอ้คุมาให้บ่มาจักเที่ยเดี๋ยวหอมไปตามหาครูกันเด้อค่ะ หอมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ